สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากสีบานนะครับเราอยู่ในซีรีส์ ยากเกินแต่เอาอยู่ครับ พี่น้องครับ การที่เราจะเอาชนะปัญหาเอาให้มันอยู่หมัดนั้น เราจะต้องมีขั้นตอนทั้งหมดห้าขั้นตอนครับขั้นตอนแรกก็คือ ชี้ตัวศัตรูระบุปัญหาให้ได้ ขั้นตอนที่สอง ยอมรับว่าเราไม่มีความสามารถพอขั้นตอนที่สามเราต้องนำปัญหามาอธิษฐานทูลขอวิงวอนพระเจ้า และขั้นตอนที่สี่เราจะต้องเชื่อไว้วางใจและเราจะสบายใจ ขั้นที่ห้าวันนี้ครับก็คือการที่เราจะต้องขอบคุณล่วงหน้า พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในสองพงศาวดารบทที่ยี่สิบเหมือนเดิมนะครับก็คือชีวิตของกษัตริย์เยโฮชาฟัต หลักการที่ห้าหรือขั้นตอนที่ห้าในการเอาชนะสงครามชีวิตนั้นก็คือการขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าครับ พระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่หกและข้อที่เจ็ดนะครับ อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์โปรดฟังอีกครั้งครับ อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับการอธิษฐานทูลขอนะครับเราจะต้องอธิษฐานทูลขอโดยสตาร์ทตั้งแต่การอธิษฐาน และตามด้วยการวิงวอน และพร้อมกับการขอบพระคุณครับพระคัมภีร์พูดไว้สามประการนี้อธิษฐานวิงวอนขอบพระคุณ วันนี้เราจะเน้นเรื่องการขอบพระคุณพระเจ้าล่วงหน้าพี่น้องครับ อธิษฐานไปขอบพระคุณไป ในคำอธิษฐานของเรามันเป็นเรื่องที่เกิดจากความเชื่อวางใจจริงๆครับ เราจะขอบพระคุณพระเจ้าด้วยความสบายใจด้วยสันติสุขและความมั่นใจว่าพระพรของพระเจ้าและการตอบคำอธิษฐานนั้นรอเราอยู่ข้างหน้า นี่คือหลักการที่ห้าครับ เยโฮชาฟัตก็ทำเช่นเดียวกันครับ ในการเอาชนะสงครามชีวิตนั้นเราต้องขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าสำหรับชัยชนะที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้ เยโฮชาฟัตนั้นน่าทึ่งเลยครับเพราะเรื่องราวของท่านหลังจากที่ท่านปรึกษาประชาชน ท่านก็แต่งตั้งคนร้องเพลงถวายพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าล่วงหน้าเลยครับก่อนที่คำตอบจะมา เพราะเนื่องจากพระเจ้าสัญญาไว้แล้วครับว่าสงครามนี้จะเป็นของเราไม่ใช่ของเจ้า ฉะนั้น เยโฮชาฟัตจึงแต่งตั้งคนสรรเสริญพระเจ้าเลยครับสรรเสริญพระองค์สำหรับความงดงามความบริสุทธิ์ของพระองค์ ขณะที่นำกองทัพออกไป พี่น้องลองนึกดูนะครับ จินตนาการดูได้ครับว่าขณะที่เรากำลังยืนอยู่บนยอดเขาแล้วมองข้ามหุบเขาไปยังภูเขาที่อยู่อีกฟากหนึ่ง สงครามใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นข้างล่างครับ บนภูเขาลูกหนึ่ง ศัตรูจากสามประเทศที่กำลังรอคอย กำลังจะถล่มอิสราเอลให้ราบเป็นหน้ากลอง ชาวอิสราเอลก็อยู่ภูเขาลูกเดียวกันกับที่เรายืนอยู่ นั่นก็คือ สมมุติครับว่าเราเป็นเยโฮชาฟัต เยโฮชาฟัตทำไงครับ เยโฮชาฟัตก็บอกกับผู้นำของพวกเขาบอกว่า นี่เป็นแผนการการต่อสู้ที่มาจากพระเจ้า ทุกคนที่ร้องเพลงในคณะนักร้องขอให้ไปอยู่ข้างหน้า พี่น้องลองจินตนาการครับเอานักร้องไปอยู่ข้างหน้าไม่ใช่นักรบนะครับนักร้องไม่ใช่นักรบแต่ตอนนี้พระเจ้าให้นักร้องเป็นนักรบเสียแล้ว ถามว่าเขาจะยอมอยู่ไหมครับแน่นอนครับจิตใจก็คงจะ หวาดหวั่น พรั่นพรึง แน่นอนครับ ถ้าให้เราซึ่งเป็นนักร้องไปอยู่ข้างหน้า ตายอย่างเดียวใช่ไหมครับ รอและเตรียมตัวตายอย่างเดียวจะไม่เหลืออะไรครับ แต่พี่น้องครับนั่นคือการแสดงออกถึงความเชื่อวางใจ และทำตามสิ่งที่พระเจ้าต้องการ ขอให้ไปอยู่ข้างหน้าเถิดครับนักร้อง กองทัพก็ออกเดินแถวสู่สงครามโดยมีคณะนักร้องนำหน้าร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องครับ เอาความ คิดและเหตุผลที่ไหน มา ก็ไม่สามารถที่อธิบายเรื่องนี้ได้ แต่ในที่สุดแผนการของพระเจ้าได้ผลไหมครับ ได้ผลสิครับ ศัตรูทั้งสามชาติสับสนอลหม่านลงเอยไปด้วยการฆ่ากันเองครับ คนของพระเจ้าก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากเชื่อฟัง และยอมเดินด้วยความเชื่อนักร้องยอมเดินด้วยความเชื่อครับ คนที่อ่อนแอที่สุดเป็นศิลปิน ไม่ใช่เป็นนักรบ คนเหล่านี้ยอมที่จะเดินนำหน้า หลังจากนั้น เมื่อชนะสงครามแล้ว เขาก็แบ่งปันข้าวของที่ได้มากัน เฉลิมฉลองกัน ขอบพระคุณพระเจ้า ทำไมพระเจ้าทำแบบนี้ครับพี่น้อง พระเจ้าทำแบบนี้เพื่อเป็นบทเรียน จากเรื่องราวของเยโฮชาฟัตสอนเราครับว่าให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยความเชื่อขอบคุณพระเจ้าด้วยความเชื่อแม้ก่อนจะได้รับชัยชนะ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าทำให้เรารู้ถึงความจริงที่ว่าการขอบพระคุณพระเจ้านั้นมีพลังครับ การขอบพระคุณพระเจ้าล่วงหน้ายิ่งมีพลังเพิ่มพูนความเชื่อของเรา เพราะฉะนั้นให้เราพูดพร้อมๆกันนะครับว่าขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำทูลขอ ที่อาจจะยังไม่ได้รับคำตอบขอบคุณพระเจ้าสำหรับความช่วยเหลือที่ขอไว้แต่ยังไม่ได้มาถึงยังไม่ถึงเวลา ขอบคุณพระเจ้าที่ ความเจ็บป่วยความเจ็บปวดทั้งหลายจะผ่านพ้นไปแม้ว่าชีวิตของเราจะหาไม่ก็ตาม ขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าที่เราเองนั้นได้เข้ามาสู่วัยชราภาพขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าที่เราเข้าสู่ความอ่อนแอเพราะความอ่อนแอมีที่ไหนฤทธิเดชของพระเจ้าจะปรากฏมากขึ้นที่นั่น ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกทุกสิ่งทุกๆอย่าง เราทุกคนสามารถพูดได้ครับว่าข้าแต่พระเจ้าลูกรู้ว่าลูกมีปัญหาแต่ลูกขอขอบพระคุณล่วงหน้าเพราะไม่มีสถานการณ์ใดที่พระองค์ดูแลไม่ได้นี่แหละครับคือความเชื่อแท้ แม้ว่าเราอาจจะยังไม่กล้า เราอาจจะยังกลัวอยู่ เราอาจจะยังมีความหวาดหวั่นพรั่นพรึง เราอาจจะมีความรู้สึกท้อแท้ เราอาจจะมีความรู้สึกซึมเศร้า แต่ถ้าเรา เอ่ยปาก เรียนรู้ที่จะขอบพระคุณพระเจ้า การที่เอ่ยปากขอบพระคุณพระเจ้าล่วงหน้านั้น มันจะเพิ่มพูนความเชื่อให้กับเราได้ พี่น้องครับ จงขอบพระคุณพระเจ้าล่วงหน้า มีสักเรื่องหนึ่งไหมครับที่ท่านอยากจะขอบพระคุณพระเจ้าล่วงหน้า สำหรับการแก้ปัญหาการตอบคำอธิษฐานที่มาจากพระเจ้า มีทัศนคติที่เกี่ยวข้องกับการขอบพระคุณอะไรไหมครับที่เราต้องเปลี่ยนแปลง มีทัศนคติอะไรบางอย่างไหมครับในชีวิตของเรา ที่เราจะต้องเปลี่ยนในการเผชิญปัญหาที่ผ่านมา เราจะต้องเผชิญกับปัญหาในเวลานี้ เมื่อเราเปลี่ยนแปลงทัศนคติของเรา เมื่อเราขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้า พี่น้องครับการช่วยเหลือจะมาจากพระเจ้าอย่างแน่นอน ความเชื่อคืออะไรครับความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง พระคัมภีร์ตอนนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งนะครับโปรดฟังอีกครั้งครับ ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง เพราะฉะนั้นการขอบพระคุณพระเจ้าล่วงหน้านั้นเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อที่เรามี การขอบพระคุณพระเจ้าล่วงหน้านั้นจะช่วยเปลี่ยนมุมมอง จากสิ่งร้ายจะกลายเป็นดีได้การขอบพระคุณพระเจ้าล่วงหน้านั้นจะเปลี่ยนความเศร้าโศกให้กลายเป็นความหวัง แม้ว่าในขณะนี้สถานการณ์ต่างๆที่เราเผชิญอยู่ยังคงเหมือนเดิมนะครับ มันยังดูเหมือนไม่มีทางออกไม่มีหนทางแก้ไขใดๆแต่การขอบพระคุณพระเจ้าล่วงหน้าจะช่วยให้เรามีความเชื่อเพิ่มพูนความเชื่อ เพิ่มพูนความหวังของเราเพิ่มพูนความมั่นคงภายในจิตใจของเราภายใต้พายุมรสุมแห่งปัญหา เราจงมีความมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง อัญเชิญพระดำรัสของพระเยซูคริสต์ครับที่พระองค์ได้ทรงสอนเราในพระธรรมมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสี่ พระธรรมมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสี่บอกว่าเหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่า ขณะเมื่อท่านจะอธิษฐานพระเจ้าขอสิ่งใดจงเชื่อว่าได้รับและท่านจะได้รับสิ่งนั้น โปรดจำครับว่าไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ ไม่มีสิ่งใดที่ยากเกินไปสำหรับพระเจ้า จงมีความเชื่อและจงขอบพระคุณพระเจ้า ไม่ว่าเราจะเผชิญกับอะไรอยู่ก็ตาม ปัญหาที่เราเผชิญอยู่นี้มันไม่ได้ใหญ่ไปกว่าพระเจ้าครับพี่น้อง ผมจำได้ว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่า ให้อธิษฐานกับพระเจ้าว่า Oh God I have a big problem และในเวลาเดียวกันครับ เราก็หันไปพูดกับปัญหาว่า Oh problem I have a big God เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ปัญหาที่เราเผชิญอยู่ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าพระเจ้า เมื่อเราขัดสนพระเจ้าของเรามั่งคั่ง เมื่อเรามีขีดจำกัด แต่พระเจ้าไม่มีขีดจำกัด พระเจ้าทรงรอบรู้ทุกอย่างในขณะที่เราไม่ค่อยรู้อะไรเลย พระเจ้ามีอำนาจยิ่งใหญ่สูงสุดในขณะที่เรานั้นอ่อนแอ พระเจ้าทำได้ทุกสิ่ง ถ้าเราเชื่อเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราเชื่อไหมครับว่าพระเจ้าเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดีได้ เราเชื่อไหมครับว่าพระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียม เราเชื่อไหมครับว่าพระเจ้าเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ เราเชื่อไหมครับว่าพระเจ้าทรงเป็นความหวังทุกอย่างของเรา หากเราเชื่อ พี่น้องครับจงขอบพระคุณพระเจ้าล่วงหน้าได้เลยครับ ขอบพระคุณพระเจ้าล่วงหน้าสำหรับพระสัญญาที่ยังไม่ได้มาถึง แต่จะเป็นจริงอย่างแน่นอน ขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าสำหรับการช่วยเหลือช่วยกู้ที่กำลังเดินทางมาถึง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียมที่พร้อมแล้วรอคอยเราอยู่ข้างหน้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับประสบการณ์ในความยิ่งใหญ่และการอัศจรรย์ที่เกินความเข้าใจ พี่น้องครับ เราต้องอดทน เราจะต้องเชื่อเราจะได้รับครับ ความเชื่อนั้นเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ขับเคลื่อนไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ยิน สิ่งที่เราคิดไม่ถึง ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ ในการที่เราจะขอบพระคุณพระเจ้าล่วงหน้า ขอบพระคุณพระเจ้าล่วงหน้า และขอบพระคุณพระเจ้าล่วงหน้า อาเมน